เราชื่อชมพู เราเป็นโรคหัวใจ โรคหัวใจส่วนใหญ่ เกิดจาก ความดันโลหิตสูง คอเลสเตอรอลสูง เบาหวาน คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับยาเสพติด แต่กลุ่มนี้โชคดีที่หลีกเลี่ยงได้ ต่างจากเรา ที่เกิดจากกรรมพันธุ์เลยทำอะไรไม่ได้ แต่เราก็มีความสุขดีนะ จริงๆเราก็ทำทุกอย่างได้แบบคนปกตินี่แหละ แค่พ่อกับแม่เคยบอกเอาไว้ ว่าให้กินแต่อาหารที่มีประโยชน์ อย่าเครียด อย่าคิดมาก ถ้ามีอะไรก็ให้ปล่อยวาง ที่สำคัญควรออกกำลังกายบ่อยๆด้วย แต่แค่ห้ามออกกำลังกายหนักเท่านั้นเอง อย่างตอนเด็ก พ่อเราก็จ้างโค้ชมาสอนตีกอล์ฟ ตอนนี้ก็พยายามให้เราขี่จักรยาน ซื้อจักรยานใหม่ให้เราเลยนะ แต่เราบอกเขาแล้วว่าแค่จ็อกกิ้งก็พอ แต่เขาก็ไม่ฟัง เปียก ป๊อด ปื๊ด ป๊อย ญาติเราทุกคน ตายเพราะโรคหัวใจ
ชมพู ชมพู เราชอบแกนะ
จะทำไงดี พ่อกับแม่เคยบอกเอาไว้ ถ้าเรามีความรักในตอนที่อายุยังน้อย ร่างกายเราจะปรับตัวไม่ทัน หน้าเราก็จะแดง หัวใจเราก็จะเต้นแรงขึ้น แล้วโรคหัวใจของเราก็จะกำเริบ และเราก็จะเหมือนกับ
ชมพู
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ต้องเป็นโรคหัวใจแน่ๆ เดี๋ยวสิ
เป็นไรทำไมไม่พูดอ่ะ เขิน เป็นแฟนกันปะ
เราชื่อชมพู เราเป็นโรคหัวใจ อืม
โรคหัวใจสามารถป้องกันได้ ดูแลหัวใจเพื่อใครสักคน